อายุยังไม่ทันถึง 30 แต่มีผมหงอกแล้วทำยังไงดี ต้องเล่าให้ฟังก่อนเลยนะครับว่าเส้นผมของคนเราเนี่ยมันมี pigment หรือว่าเม็ดสีเนี่ยมันทำหน้าที่แสดงสีบนเส้นผมนะครับอย่างคนผมดำคนผมน้ำตาล คนผมทอง หรือว่าคนผมออกสีแดงเนี่ยเป็นเพราะว่าเม็ดสีครับเม็ดสีเนี่ยถูกสร้างมาจากเมลานิน ซึ่งสร้างมาจากเซลล์ที่ชื่อว่า melanocyte เซลล์เนี่ยมันอยู่ในเซลล์รากผมนะครับมันจะทำหน้าที่ให้สีกับเส้นผม ทีนี้ตอนที่เราอายุอย่างน้อยเนี่ยมันก็ผลิตสีให้กับเส้นผมอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องไปแต่พอเราอายุมากขึ้นการผลิตเมลานินจะเริ่มลดน้อยลงทำให้สีของผมเนี่ยเริ่มจางลงก็ค่อยๆ กลายเป็นสีเทาและสุดท้ายกลายเป็นผมขาวในที่สุด แต่สำหรับคนที่อายุอย่างน้อยนะครับแล้วเกิดผมขาวขึ้น เพราะสาเหตุนี้ครับข้อแรกเลยก็คือการขาดแร่ธาตุและสารอาหาร แร่ธาตุที่นักวิจัยเนี่ยได้สรุปออกมาแล้วนะครับว่ามีผลเกี่ยวข้องกับการทำให้เกิดผมหงอกเนี่ยก็คือวิตามิน B12 ไบโอตินกรดโฟลิก วิตามิน E วิตามิน D วิตามิน B6 ซึ่งพวกนี้ถ้าเกิดขาดแล้วเนี่ยมีโอกาสทำให้เกิดผมหงอกได้ เซลล์รากผมคนเรานะครับเป็นเซลล์ที่มีการเมตาบอลิซึมหรือว่าเป็นเซลล์ที่ทำงานเนี่ย active เป็นอันดับต้นๆของร่างกายเลย แต่เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญ ทีนี้ถ้าเกิดว่าร่างกายเนี่ยขาดสารอาหารพวกวิตามิน B12 วิตามิน B6 หรือว่าวิตามินที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยดึงวิตามินเนี่ยไปใช้ที่ส่วนอื่นก่อน เพราะมันมองว่าเซลล์รากผมไม่ค่อยสำคัญ เพราะฉะนั้นเซลล์รากผมก็จะขาดวิตามิน และแสดงออกในรูปแบบของผมหงอก ผมขาว หรือว่าผมขาดหลุดร่วงง่าย ผมบาง ผมเส้นเล็กลง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากคุณขาดวิตามินเหล่านี้นะครับ การรับประทานวิตามินเสริมเข้าไป กินเสริมอาหารเข้าไปเนี่ย จะช่วยทำให้ลดปัญหาผมหงอก ผมขาว แล้วก็ลดผมร่วงผมบางได้ครับ สาเหตุที่2นะครับคือความเครียด ถ้าเกิดว่าร่างกายเราเนี่ยเกิดความเครียดเนี่ยมันจะหลั่งสารที่ชื่อว่าคอร์ติซอลและนอร์อะดรีนาลีน ทีนี้นอร์อะดรีนาลีนเนี่ยมันจะไปทำลายสเต็มเซลล์ ซึ่งสเต็มเซลล์เนี่ยเป็นเสมือนเซลล์พ่อเซลล์แม่ของเซลล์ melanocyte ซึ่งเมื่อสเต็มเซลล์ถูกทำลายนะครับ melanocyte ก็จะถูกทำลายด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างเม็ดสีก็จะ drop ลงก็เลยเกิดผมหงอกได้ ลองสังเกตดูนะครับช่วงที่เครียดมากๆ อย่างเช่นการสูญเสียคนรัก หรือว่าสูญเสียคนใกล้ชิดเนี่ยผมอาจจะหงอกได้ครับ ข้อ 3 สูบบุหรี่เรื่องนี้นะครับนิตยสารทางการแพทย์ของอินเดียเนี่ยได้มีการศึกษาค้นคว้าแล้วก็วิจัยไว้แล้วว่า คนที่สูบบุหรี่เนี่ยมีโอกาสผมหงอกมากกว่าคนที่ไม่สูบเนี่ยถึง 2.5 เท่า เพราะว่าการสูบบุหรี่ทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระ ซึ่งสารอนุมูลอิสระมันจะทำลายเซลล์ melanocyte ซึ่งเป็นเซลล์สร้างเม็ดสีนั่นเองครับ เพื่อนๆลองสำรวจตัวเองแล้วลองดูนะครับว่าเราน่าจะเกิดจากสาเหตุไหนและลองแก้ดูนะครับผมอยากให้คนไทยเนี่ยมีผมสวย ผมสุขภาพดี แล้วก็แก้ปัญหาผมร่วงผมบางให้กับคนไทย ฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ ผมวูดดี้วุฒิเมธสวัสดีครับ